สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้เช่นเคยมาพบกับครูแป้งรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาทบทวนกันเรื่องคำกริยา ซึ่งเรื่องนี้ครูได้สอนนักเรียนไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับแบบฝึกท้ายคลิป นักเรียนคนใดที่ทำแล้วไม่ต้องทำนะคะ ให้ทำเฉพาะนักเรียนที่ยังไม่ได้ทำเป็นการเคลียร์งานที่ค้างส่งครู และก็เป็นการเตรียมตัวสอบค่ะ นักเรียนพร้อมแล้วเราก็ไปทบทวนกันเลยค่ะ เรื่องที่เราจะทบทวนกันในวันนี้นะคะ ตรงตามตัวชี้วัดต4.1ป6/1วิเคราะห์ชนิดและหน้าที่ของคำในประโยค คำกริยาคืออะไร คำกริยาก็คือคำที่แสดงอาการของนามหรือสรรพนาม คำกริยานะคะประกอบไปด้วย อกรรมกริยา สกรรมกริยา วิถัตถกริยา และกริยานุเคราะห์ค่ะ อกรรมกริยาก็คือกริยาที่ไม่ต้องการกรรมมารองรับ เพราะว่ามีใจความสมบูรณ์ เช่น นั่ง นอน ยืน เดิน พูด บิน พัง พัด ไหล หัก หัวเราะ เช่น เขายืนอยู่ ต่อมาสกรรมกริยาก็คือกริยาที่ต้องการกรรมมารับข้างท้ายจึงจะได้ความสมบูรณ์ เช่น เขียน ตี กิน จับ ไล่ เปิด อ่าน ตัวอย่างเช่น ฉันกินข้าว คำว่าข้าวเป็นกรรมที่มารองรับคำว่ากินนะคะ วิถัตถกริยานะคะ เป็นกริยาที่ไม่มีความหมายในตัวเอง ใช้ตามลำพังแล้วไม่ได้ความหมาย ต้องมีคำอื่นมาประกอบ เช่น เหมือน คล้าย เท่า คือ ดัง ตัวอย่างประโยคนะคะ เขาเป็นนักเรียน กริยานุเคราะห์ก็คือกริยาที่ใช้ประกอบ หรือช่วยกริยาสำคัญในประโยค เช่น กำลัง พึ่ง น่า จะ จัด จง คง เคย ควร ชรอย ต้อง ถูก พึง ย่อม ยัง ตัวอย่างประโยคนะคะ ฝนกำลังขี่จักรยาน เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน เรื่องคำกริยาที่ครูนำมาทบทวนให้ในวันนี้ หวังว่านักเรียนจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เพิ่มมากขึ้นนะคะสำหรับแบบฝึกท้ายคลิปเน้นย้ำค่ะ ให้ทำเฉพาะนักเรียนที่ยังไม่ได้ทำแบบฝึกท้ายคลิปเรื่องนี้นะคะสำหรับนักเรียนที่ทำแล้วไม่ต้องทำอีกนะคะ บ๊าย บาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ